สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับพวกเราชาวเรื่อยเปื่อยไดรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ COOK ไปเรื่อยครับผมอืมวันนี้เรามาในเมนูง่ายๆนะพี่บอล
เมนูอะไรอ่ะ
คุณรู้หรือเปล่า
รู้ดิ
พิซซ่าไง
อ้าวเฮีย
<laughs> ก็มึงถามกูมึงไม่รู้อะไร
ถามน้ำเพื่อ
<laughs> โอเคครับพี่บอลวันนี้เราไม่ได้โม่แป้งเองนะ ผมได้แป้งมาเฮ้ยมันจะขาดปะเนี่ย
โม่แป้งเลยวะ
เออ
เขาเรียกว่าโม่แป้งเลยเหรอวะ แค่นวดก็พอมั้ง
<laughs> โม่ก็ได้ไงเออ เฮ้ยมันหนาจังเลยอ่ะตอนแรกนึกว่ามันบางๆเองนะดูจากอะไร
ไอ้ยชิ้นเดียวเองเหรอ
ชิ้นเดียวดิเอามาทำไมเยอะแยะ
โอ้ตายแล้ว
อู้ใหญ่นะเนี่ยถ้าทำออกมาดีๆอะ เดี๋ยวเอานี้มันนวดดีกว่า
มันต้องนวดด้วยเหรอ
ไม่ได้นวดดิเอาเขาเรียกอะไร ทำให้มันแปะๆไง มันใหญ่อะมันหนามันน่าจะขาด
เอ้ยแต่ไม่แหลกนะตอนนี้
โอเค อุ้ย อะไรอะ
ให้มันพองอ่ะ
มันพองพอง มันพอง
เดี๋ยว มันมีอะไรบ้างอ่ะพิซซ่าเขาใส่อะไรกันบ้าง
คุณบอกว่าคุณอยากได้หน้าฮาวาเอียนไงผมก็ใส่แค่ เบคอนกับแฮมแล้วก็
สับปะรด
สับปะรดครับ
ไม่ไม่มีไอ้เปปเปอโรนี่อะไรนั่นเหรอ
ไม่เอาไม่เห็นหาไม่เจอ
โอ้โห ดีเลย
<laughs> แค่นี้ก็ได้เลยอะ
แล้วไอ้ยัดไส้ยัดไส้นี่คือยังไง
เออเรา ถ้าเราสองจิตสองใจว่าจะกินเส้นหรือว่าจะกิน เอ่อ พิซซ่าดีเราก็ ไม่ต้องเลือกครับเรากินทั้งสองเลยฮะแล้วก็ไส้มัน
มึงนวดเป็นไหมเนี่ยแป้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้นวดให้เอาให้มันแปะๆเฉยๆโอเค
ดูไม่คือเลยอะ อ๋อ
นี่ไงเราได้มาแล้ว เห็นไหม
ก็คือจะยัดไส้เข้าไปข้างในอย่างนั้นเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออเห็นแล้วเส้น
เนี่ย ใช่แล้วก็
อ่าอ่า
อุ้ยมันใหญ่ไปปะวะ
มันยัดยังไงอ่ะ อุ้ยเหี้ยมัน
นี่ไง
มันจะอยู่ได้เหรอมันไม่ใหญ่ๆไปเหรอวะ
มันจะใหญ่ไปดิไม่เป็นไรหรอก
เออมันจะทำยังไงบอกกูดิ
นี่ไงเราก็ดึงขึ้นมา ว่ามันหนาอยู่นะพี่บอล
ก็คือถ้า ถ้าแป้งมันขาดเป็นรูเดี๋ยวมันคือจบปะ
ไม่จบนะ
อ่า
มึงจะจบกูเหรอฮะกูไม่จบนะเว้ย วัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับสับปะรดนะครับผม
เอ้ย
ชิ้นเยอะๆเลย แล้วก็มัสซาเรลล่าชีสนะฮะ
ซีด
ชีสเยอะๆเหมือนกันเราก็ได้เบคอนกับแฮมมานะ
เออ
ก็เป็นฮาวาเอียนนะฮะ สบายๆง่ายๆแต่แพงชิบหาย
ฮาวาเอียนเลยเหรอวะ
<laughs> กูว่าซื้อกินดีกว่าวะ <laughs> เราก็ได้ซอสเอ่อมะเขือเทศไว้ทา อย่างนี้นะ
ซอสพิซซ่า ซอสปรุงพิซซ่า
ซอสพิซซ่า แล้วเราก็จะใส่อันนี้ไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อม
อะไรคือคาซิโอคืออะไรวะ
basil pesto
อ๋อ
เออยี่ห้อมัน
มันคือไอ เอามาโรยอ่ะ
อ่า basil pesto อ่ะ
กูจะรู้จักไหมไอ้เหี้ย
ก็ อันนั้นไงไอ้เขียวๆน่ะ
เออที่มันโรยๆอ่ะ
ซอยๆน่ะ เออ
เออรู้อยู่แต่มัน
<laughs> ใบเอ่อใบโหระพาไง
ไม่เคยกินไงใบ
เขาเขาไม่ได้เรียกออริกาโนใช่ไหม
อันนั้นมันกาแฟเปล่า
คนละอันนะออริกาโนมัน
อันนั้นอเมริกาโน่
ออริกาโนมันเป็นอีกอันหนึ่งปะ
กูได้ เอาเหรอ
เออ ใช่ใช่ อันนี้มันเอาไว้ใส่พาสพาสต้ากับพวกพิซซ่าก็ได้อะไรเงี้ย
อเมริกาโน่ทูบาบาจูก้าคาเมลคาเมลอะ
โอเคครับคาเมลคาเมลเราใส่ซอสไปก่อนนะฮะ
ร้านอะไรวะเนี่ยร้านพิซซ่า
ซอสพิซซ่าครับ
มะเขือเทศ เฮ้ยแต่มันปูดปูดนะพี่เต้ตรงนั้นมันทำไมเป็นปูดปูดอ่ะ
เรายัดไส้ไงเราไม่อยากเหมือนใครไปเห็นใน
อืม
ไอจีมาเฮ้ยน่ากินจัง
มันเป็นหนองในไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ใช่ไหมหมอ
มึงนี่
แต่ทำไมพิซซ่าพิซซ่านายมันเหลี่ยมอย่างนี้วะมันต้องเป็นทรงกลมปะ
เออพิซซ่ามึงสี่เหลี่ยมอ่ะ
เอ้ยกูเหลี่ยมเยอะกูบอกแล้วกูเหลี่ยมเยอะ
โอ้ย
บอก รักทุกดอกแล้วเหลี่ยมอะไรอ่ะ
ไม่แล้วไอ้เหี้ย เตรียมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเลย
เออ ส่งมาเร็วเลย
ไม่มึงรีบ
ผมจินตนาการไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าพิซซ่าคุณจะเป็นแบบไหนเนี่ย
ใช่ เออ
อะไรไปต่อเลยฮะเราก็จะมาใส่ basil pesto นะฮะอืม อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าชอบ เนาะมันไม่เป็นแล้ว
เฮ้ยพริกเผาใช่หรือเปล่าวะ
เออพี่เผาสีเขียวพี่จินดาเขียว
ทำนองนั้นฮะ
เหรอ
คล้ายๆกัน
อืมคน คนอเมริกาเขากินพริกเผาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เขากินพริกไม่เผาพริกสดอะไร เฮ้ยส่งมาเร็วจังว่า
อะไรวะ
โอเคใส่ไปแค่นี้
ไอ้อันปูดๆนั่นคืออะไรพี่เต้
อันนี้คือเราใส่ยัดไส้นั่นไงก่อนหน้านี้ที่เป็นเส้นสปาเกตตี้นะ
เหรอวะ อันนี้เราทำอะไรอยู่นะ
เออแล้วก็มาใส่แฮม เราทำพิซซ่าครับพิซซ่ายัดไส้อืม
เหรอวะ มันทำอย่างนี้เหรอพิซซ่า ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ใช่ครับผม ก็บอกแล้วผมเหลี่ยมเยอะ
เอ้ยโมจินะเคยเห็นพิซซ่ารูปร่างอย่างงี้ป่าวะ
ไม่ไงมัน
ไม่เคยว่ะ
มันอ่อนนะ เออมึงก็เคยซะไอ้เหี้ยไหว้ไหว้อะไหว้มาดีเฮ้ยไม่เห็นก็ไหว้เฮ้ย
เปิดโลกเลย
เฮ้ยเราจะสาธุอะไรก็
สาธุดีเหี้ย
ให้มันมี อันที่หน้ามันควรหน่อยเฮ้ยอันนี้มันไม่ควรเนี่ย
หรอวะไม่เคยเห็นก็สาธุไว้ก่อนไ
เออ
อ้าว
ง
แล้วแล้วแล้วอะไรที่มันอยู่ในปูดๆไม่ใช่พวกเครื่องพวกนี้เหรอ อ๋อสับปะรดเห
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นเส้น
รอ
ไม่ใช่ครับ
เป็นเส้น เส้นสปาเกตตี้อะ
เส้นครับผม
เหรอวะ
ใช่ครับ
มึงไปดูใครมาเนี่ย
อุ้ย นั่นน่ะสิไม่ได้ดูไม่ได้เอ้ยมันเลื่อนผ่านไงเห็นเขาใส่ยัดไส้เข้าไปอื้ออื้อเปิดออกมา
ของเขามันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เส้นยาวเนี่ยเท่านี้ เออยาวเท่านี้เอ้ยของเขามันสวยกว่านี้นิดนึง
นิดเดียวเลยนะ แล้วกูเจ้าของคิด
เฮ้ยอันนี้ก็สวยอยู่แล้วสูไม่มีศิลปะไงกูบอกแล้วศิลปะมันต้องมาจากจิตวิญญาณเฮ้ย
เออ เอาวะ แล้วทำไมมึงไส้แห้งวะ
เอ่ออะไรอะกูจ่ายไปเยอะอะไร เกี่ยวอะไรกันแล้วก็ใส่ชีสนะฮะ โรยชีสไปนิดนึง
ไม่ใส่เยอะเลยใส่หมดนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งดิ
นี่นายไม่มีผักไม่มีอะไรเหรอวะ
เออ
ก็สับปะรดนี่ไง
ไม่ใส่สับปะรดทีหลังชีสเหรอ
โอ้โฮ
ก็ใส่ชีสอีกชั้นหนึ่งไงเฮ้ย
สับปะรดหวานปะวะ
หวานนะเปรี้ยวด้วย
นะ มันดู
เยอะไปแล้ว
มันดูไม่น่ากินเลยวะพี่เด้
เหรอ ไม่ต้องทำแล้วมั้งกูว่า
มันน่า
นั่นเลย
มันน่ากินอยู่แต่มันมันจินตนาการไม่ออกเป็นพิซซาแบบไหนวะ
มันก็เป็นพิซซ่าสี่เหลี่ยมอะ
<laughs>
จูไม่เคยเห็นพิซซ่าสี่เหลี่ยมเหรอ
ไม่เคย
เคยอยู่แต่แบบของเต้ยไม่เคยเห็นเว้ย
โอ้ ทำไมสูอยู่แต่ในกรอบจังวะ
มันไม่เหลี่ยมอะของมึงอะมันเป็นโค้งๆหยัก
ไอ้ก็ตัด เออ ไม่ต้องทำแล้วมั้งกูว่าเนี่ยไอ้เหี้ย ขาดกุดดีจ้าง
ๆครับดิไอ้เหี้ย มึงบอกมึงของมึงสวยกว่าเขานิดนึงอะก็กูเป็นเจ้าของคลิปนั้นอะกูแบบฟ้องมึงแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย อืม ก็กูบอกว่าของเขาอะสวยของกูนิดนึง
แล้วไงไงของเขาแค่นิดเดียวเองเหรอเป็นกูฟ้องแล้วไอ้เหี้ยดูถูกกูเกินบางทีอะ
ฟังกูปะเนี่ย เออ พูดอะไรมันนิดเดียวก็ได้เฮ้ยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ นี่ไง
เหลือไว้ทำไมวะเบคอนอะใส่ให้หมดเลย
โอ้ มันเยอะแล้วไง
เอาแน่นๆไงเฮ้ยมึงเหลือมึงก็ทิ้งอ่ะ
เฮ้ยมันต้องใส่ใต้ชีสดิวะจาน
อีกชั้นเนี่ย
เดี๋ยวกูใส่ชีสไปอีก
กูว่าแล้ว
เฮ้ยมันไม่ทำตามหลักพิซ
ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยว
มึงเคยได้ยินไหมพิซซ่าใส่จานอ่ะมึงใส่จานลงไปด้วยหรือว่า
ซ่านะบอล
ใส่ทำไมวะอาจารย์เนี่ย
พิซซ่าใส่จานเนี่ย
อือ
มันเฮ้ยมันใส่ชีสเยอะ
นี่ไง หมดแล้วชีสกูน่ะอืม
เออแคลอรี่มันเยอะ
กูไม่ได้กินเฮ้ยกูทำเฉย
เอามันใส่ฝั่งเดียวอ่ะไม่ใส่อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ๆพอแล้วหมดแล้ว
หน้าหลังอ่ะ
ใส่ทำไมหน้าหลัง
มันจะได้มีสองฝั่งไง
ฮะ ฮะ อะไรของมึงอะไรของมึงเฮ้ย อุ้ย
ให้มันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอแบบ
สวย
โอ้ย
แค่ใส่เครื่องใส่อะไรแล้วก็เอาเข้าเตา
ๆก็ ใช่ไงพิซซ่าก็แค่นี้แหละที่เราไปกินกัน
แต่
อ๋อ
เราก็มีแป้งมาแล้วก็ทำ
บ้านมันเรามันไม่ค่อยมีเตาอบไง
โอเคฮะเดี๋ยวเราก็เปิดไฟดูดิเป็นยังไง เห็นปะวะ อุ้ย
เฮ้ยพี่เต้ยมันหันตูดมาให้เราฟัง
อือเลียดิว่าอีเหี้ย
เฮ้ยทำไมโบวะตูดอ่ะโดนเข้าเหรอวะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในอีก แปดชั่วโมงนะ
แบบ ไอ้เหี้ยแล้ว
<laughs> โอเคไว้เจอกันโอเคครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาเป็นยังไง อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่
<laughs> ไม่ไม่หรอก
มันก็
อุ้ยเดี๋ยวออกมาให้ดู
มันก็คิดตรงตามที่เราคิดหรือเปล่าวะบอล
เออไม่คิดหรอกเออ
มันน่าจะเป็นปูดๆอ่ะมันเป็นหนองอ่ะหนองในอ่ะ
โอ้โหพูดอะไรมันน่ากินดี
ไม่น่ากินแล้ว ทำไมมึงไม่ทำให้มันน่ากินก่อนวะ
โอ้ร้อน
แม่บอกหนาวว่าอยู่นั่นร้อนได้ไงวะ
อู้หนัก อันนี้มันร้อนไง
เฮ้ยมันฟูอ่ะ
โอ้ถ้าไม่มีชีสนี่แย่เลยนะเนี่ยนั่นเลย
ใช่ไงก็มันออกมาจะสวยอยู่แล้วกูบอกแล้วเฮ้ย
อันนี้คือสวยแล้วเหรอวะ
มันได้อยู่นะเห็นเป็นไงปะ
<laughs>
โอเค
<laughs>
สวยเลยอืม
เออ
เหรอวะ
พิซซ่า homemade
ให้ดูข้างในนะ
ควรจะ homemade เลยเนี่ย
ผมเมดไง อืม
โอเคมันต้องกระทอ
ว่า hand ว่า handmade มากกว่าเลย
ให้ส่งมากินด้วยดีวะอยากกิน
อุ้ย ร้อน มันร้อนอ่ะ
มันก็ไม่เอามีดแซะ เหี้ย
โอเค
อีกแล้วเหรอ
เอามีดแล้วค่อยแซะข้างๆอยู่วะ
มันร้อนอยู่ดีไง
มาที่อะไร
จับตรงไหนก็ร้อน อุ้ย โอเคฮะ
คว่ำเลยทีนี้คว่ำเลย
นะเพื่ออะไร เออรู้แล้ว
ไม่น่าใส่ตั้งนานแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยพี่เต้มีหมวกคริสต์มาสปะวะ
ไม่มี
โอ้ไม่มีได้ไงวะ
ไม่มี โอเคเรามาตัดกันดีกว่า จุ๊บชแวบชแวบ มาใส่เค้ก
มันต้องหั่นเป็นกี่กี่แฉกอะ
ฮะ
<chuckles>
มันต้องหั่นเป็นกี่แฉกอะ
มันต้องหั่นเป็นกี่แฉก
เออแต่ตอนนี้
เป็นแปดแฉกได้ปะ
เอาวะ
ตอนนี้อะไรยังดีเหรอเฮ้ยเรามีเครื่องสไลด์พิซซ่านี่หว่าไม่ต้องใช้เลย
นี่อันนี้เขาเรียกพิซซ่าใช่ไหมวัน <chuckles>
ใช่นี่คือพิซซ่าอุ้ยเคียโรตี
ไอ้เหี้ย
โรตีไหมเนี่ยพี่เต้
โรตีชัด
<laughs> นี่ไงหนังก็จะออกมา มันไม่เข้าหรอวะ
โอ้ยเลยนมแล้วก็เลยน้ำตาลเลยไหมสุดท้าย ที่อยากรู้กูเดาถูกป่าวะ
ไม่เคยกินพิซซ่าสี่เหลี่ยมหรอวะ
ๆเคยเคยเห็นนะแต่ไม่เคยกิน
เข้าไป search ดี
พวกพิซซ่าคอมพานีพิซซ่าฮัทเขาก็ทำอยู่
เออ
กูไม่ได้ติดที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะเว้ย
เออแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าแบบนี้ไงมันไม่ใช่แบบ
สีที่มันไม่สวยเหรอ
หน้ามันแปลกอ่ะ
นี้ ไอ้มันตัดเป็นสิบหกชิ้น
มึงรู้จักแบบ
คือรูปทรง
น่ะ
นอกกรอบดิเฮ้ย
อ่ะมันไม่จำกัดอยู่แล้วแหละเอาจริงๆอ่ะ
ก็ใช่ไงอย่าไปยึดติดเฮ้ย
แต่หน้ามันไม่ใช่ไง
อื้อหือ
โอ้ใส่นใส่น้ำตาลใส่นมไปถึงว่าใช่เลยพี่เด้อ
โนวา
เออ
อุ้ย
เอ้ยอยากอยากดูอันปูดปูดข้างในน่ะอันปูดปูดข้างใน
สวยนะ
เออ
เดี๋ยวซีไปดีก่อน
เออมันมัน ทำไมมันไม่ยืดอ่ะพี่เด้อ
ร้อน
ไอ้สับปะรดมันหกวันสับปะรดมันหกมันไม่สมมาตร
เออ
<laughs> สมมาอีกแล้วอะ
ยังไงวะ
มันไม่เข้ากันนะ <laughs>
เนอะ เกลียดแล้ว
มันซอสมัน มันโดดว่ะ
มันโดดยังไงวะมันกดสเปคป่า
<laughs>
มันใส่ชีสเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ซอสมะเขือเทศอะมันโดด
มันคืออะไรวะข้างในอ่ะก็คือเส้นสปาเกตตี้อะที่มึง
ใช่ไง
ทำมันสุกยังอ่ะ
สุกแล้ว
หมายถึงก่อนเราไปใส่หรอไหม
ใช่ นี่ไง อุ้ย โอ้โห
สปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยบะเดี๋ยว
ใช่ครับ
อันที่ปูดๆเป็นหนองในใช่ไหม
ทำไมชอบพูดอย่างนี้วะ นี่ไง อุ้ย
ไอ้จิ้มตรงกลางไม่ใช่
ไม่ไอเดียมันดีนะ
นี่จิ้มแฮมนี่ไง
ไอเดียมันดี
อุ้ยนี่ไง
มันไปก๊อปเข้ามา
ไอเดียเขาอืม
แต่มันเรียกพิซซ่า
อือหือ
โอเควันนี้เรา
จริงๆเหรอวะ <chuckles>
เรามาอยู่กับโรตีนะทุกคน
ร้อน
โรตีแบบหน้าฮาวาเอียน
อืม
ขาดนมกับเนยน้ำตาล
ใช่ปะ เออใส่นม
อืม
ในเอ้ยน้ำตาลลงไปเดี๋ยวว่าใช่เลย
อืมหิวเลยครับเนี่ย
อืม
เพิ่งกินไปเดี๋ยวไม่ค่อยอยู่ได้
โอ้โห
โอ้
โอ้ร้อนโอ้โหร้อนอืม
รีบกินให้หมดดีวะ
อร่อยนะ
ให้ รี
โอ้โห
รีวิวหน่อยสิครับเป็นยังไงครับรสชาติ
หมดนี่ตายพอดี รสชาติเหรอรู้สึกว่ามัน แป้งเอ้ยไม่ใช่ไอ้ซอสอ่ะมันไม่เข้ากันว่ะ ซอสไอ้มะเขือเทศอ่ะที่ใส่ไปอ่ะ
อา
ไม่รู้ว่าทำไม
อ้าว
ยี่ห้อนี้มันไม่ได้เปล่า
มันไม่เหมือนซอสแบบ ทั่วไปอ่ะมันโดดอ่ะอย่างที่กูบอกซอสมันแบบออกโดดๆอ่ะ
เออไปทางไหนวะ
ซอสมันมี space bar ว่ะ
เออ
แต่นี่โอเคนะอันนี้ไม่แย่นะ
อ๋อน่าจะเป็น
หรือเป็นเพราะที่แบบอันไหนขอบๆที่มัน
น่า ใช่ๆ
ที่มันซอสมันเยอะอะ อ๋อคงงั้นละมั้ง
เหรอวะ
เฮ้ยจุดอร่อยมันอยู่ที่ตรงกลาง
อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อยจริงฮาวายเอียนนี่อร่อยนะ
กูนึกถึงลาซานญ่ามากกว่าจะเป็นพิซซ่าอีกแล้วเนี่ย
ลาซานญ่าเหรอ
เออ
มันก็คล้ายกันนะแต่มันแป้งเขาไม่ได้ใช้แป้งอันนี้ไง มันก็
เออแต่เป็นแป้ง
เหมือนกันหมดแหละก็เหมือนผัดกะเพรากับ
ไม่เหมือน
เฮ้ยมัน
แกงเขียวหวานกับผัดกะเพราจะเหมือนกันได้ไงอ่ะ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
มันมีลาซานญ่าแล้วมันมีม้าซันย่าแพะซันย่าแกะซันย่าไหม
<coughs> ไม่น่ามีนะอะไรอะ อืม
ปกติมันเล่นมุกปัญญาอ่อนนะพี่เลย
นี่อันนี้อันที่สวย
เฮ้ยไหนบอกจะไม่กินวะ
มันอร่อย อืม
เรียกว่าผัดกะเพราอร่อยกว่าอีกว่ะไอ้เหี้ย
เราวะ
เออ
เราไป <coughs> ปิดคลิปไหม
ให้ให้คะแนนกันดิรสชาติอะรสชาติ
ก็นั่นแหละหมายถึงว่า รสชาติอยู่ ถ้าเอาโดยรวมรสชาตินี้อยู่ประมาณสัก แปดแล้วกันนะแปดแปดจุดเจ็ดแล้วกัน
เต็มร้อยอ่ะนะ
เต็มร้อย
แปดจุดเจ็ดเต็มสิบ
แปดจุดเจ็ดได้มึงให้ปกติดิเฮียมึงให้เฮียแปดจุดเจ็ดมึงบ้าเปล่า
ให้แปดแล้วกันนะ
มึงบอกรสชาติเฮียอยู่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงให้แปด
หรอ ให้เก้าอ่ะให้เก้า มันไม่ก็ว่ามันเป็นของแบบกินง่ายๆกินได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไป เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
เมื่อกี้ให้คะแนนหน้าตาดิ
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
แต่ใครจะกินก็กินนะ
แล้วแล้วจุดที่หักเนี่ยคือตรงไหนเหรอ
หักเหรอ
เออ
ก็บางบางชิ้นอะมันจะมี ไอ้ซอสอะมันโดดขึ้นมาไงแล้วว่า มันอาจจะไม่เข้าอะแต่ตรงกลางอะมันโอเคเลยนะ
อ๋อไม่ใช่หน้าตาใช่ไหม
เออ ไม่ใช่
ไม่หน้าตาอีกส่วนหนึ่งว่าดีให้คะแนนหน้าตาดีเต็มสิบอะ
<chuckles> เขาเรียกพิซซา <chuckles>
นี่ไง
เออ แค่รสชาติมันคือพิซซาก็ใช่แล้วใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ไม่ได้คะแนนหน้าตาเท่าไหร่วะ
กูให้สัก เก้าแล้วกันนะ
โอเค
โอ้โห
เต็มร้อย
ถือว่ามันล้นออกมานิดนึง เต็มสิบนี่
มันมัน มันให้คะแนน
แล้วผลลัพธ์จากการที่ดูมาเหรอวะ
ผลลัพธ์เหรอ เก้านะออกมาโอเคอยู่ถึงจะแม้มีอะไรขัดข้องนิดนึง
เออ เหมือนของเขาเป๊ะเลย
เอ่อนิดนึงกับของเขา <laughs> วงกลมไงของเขามันเป็นวงกลม
เฮียเต็มสิบมันให้เก้าอ่ะอันเนี้ย มาดิคิดดู
เออ
มันมัน
เยอะกว่าผัดกะเพรา อี พี แรกๆอีกอะ
มันน่าจะอันนี้ด้วยมั้งเหมือนมันใส่เครื่องเยอะเกินไป มันก็เลยแบบ
ใช่
ดู
ไม่นะ
หน้ามันเลยดูล้นๆไปหน่อย
เออแต่แบบนี้แหละแบบ
เฮ้ยแต่มันหน้าตามันให้เก้าเลยนะมันจะดูล้นได้ไง
พิซซ่าที่จริงใจครับผม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงทำขายมึงก็เจ๊งไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขายแปดหมื่นกูบอกเลย
ไม่ไม่มีคนซื้อไอ้สัตว์
เฮ้ยกูขายให้ดาราเฮ้ย
เออยิ่งไม่มีเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยมันกินไม่
เราเลือก
มันกินไม่หยุดเลยว่ะ
เอ่อ กลุ่มผู้บริโภคอยู่วะ
นะมันบอกขอบไม่อร่อยวะมันซัดขอบอย่างเดียวเลยตอนนี้
เจนมีความสุขว่ะ
เฮ้ยไปไหนไปทิปดิวะ
<laughs> โอเคครับ <coughs> เดี๋ยว ไปแล้ว เก็บไว้กินเที่ยงนะ เยอะแล้ว แคลอรี่ตรงนี้ก็ประมาณสักแปดหมื่นนะบอกเลย
แปดหมื่นแคลอ่ะ
<laughs> คงต้องออกกำลังกายอีกสักแปดปีนะ ไป วันนี้ คุกไปเรื่อยขอขอบทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเรานั้นนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
สรุปมันคือพิซซ่าใช่ไหม
อืมพิซซ่าฮะ
พิซซ่าฮาร์ดเลยไม่ใช่พิซซ่าฮาร์ดนะ
내 맘은 아직 아이엔지.